เหม็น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 ปาก เหรอครับ มาใกล้ลุงสิ ดูสิเหม็นตรงไหนเอาอ้าปากสิ นี่ <laughs> เหม็นหรือยัง เห็นไหม เอาปากมาใกล้ลุงสิ หายเหม็นหรือยังครับเอาฟังให้ดีนี่ มันเหม็นเนาะแปลว่าของไม่ดีอยู่ภายในร่างกายเราอยู่ตรงไหนเหม็นปาก กลิ่นมันมาจากไหนมาจากหลอดอาหารหลอดอาหารมาจากไหนมาจากกระเพาะ เวลาดื่มกินเข้าไปแล้วมันย่อย แทนที่จะลงล่างขับถ่ายไปแถวแถวปากอ่าวเจ้าพระยา โอเคไหมที่ไหนได้บันไดขึ้นมาข้างบนแปลว่าไอ้ตรงจุดเนี้ยฮะที่ลิ้นปี่เนี่ยครับมันเป็นลักกระปิดลักกระปิดมีกลไกอัตโนมัติตรงนั้นเองครับ โอเคนะ ที่มัน ถึงเวลาปิดมันไม่ปิดมันเปิด เหมือนกับมันซึมมันรั่วนึกออกไหมครับเพราะว่า กระเพาะเราเวลามันย่อยอาหารปุ๊บมันจะมีแรงดันลงของมันเองมันจะมีแรงดันดันแทนที่จะดันลงไปตามระบบของมันขับถ่ายไง มันดันทะลึ่งออกข้างบนนี้มันก็เลยมีกลิ่นปาก นะจะไปอมอะไรต่างๆนะไอ้ลงท้ายลีนเขานั่นนะครับไม่มีทางอยู่หรอก น้ำเกลือก็เท่านั้นนะครับโอเคนะวิธีของเราครับท่าน ดื่มน้ำเข้าไปก่อนปื้ดปื้ดปื้ดสองสามกึก มันก็สูดหายใจเข้าไปปื๊ดกลั้นนานๆแสนนานล้านนาน เสร็จแล้วก็ก้มก้มแล้วเขม่าท้องกดตามครับที่ลิ้นปี่กดตาม คล้ายๆกับ ปรับกลไกอัตโนมัติให้มันทำงานที่บอกว่าลิ้นปี่ลิ้นปี่เท่านั้นเองครับกด มันจะจุกนิดๆนะฮะ แช่ไปประมาณ3 วินาทีไอ้ที่มันถึงจุดจุกเนี่ยนะแน่นๆจุกๆว่าแล้วก็ยืดตัวขึ้นไปครับยืดปื๊ดอย่างนี้ครับแอนตัวเลยเงยหน้าเข้าไปบนหลังคาบ้านดวงดาวไหนก็ตามที่แอนไว้แอนไว้เกร็งไว้เกร็ง ไม่มีอะไรมากมายมีแค่นี้เองเสร็จแล้วก็ กลับลำมาเดิมเดิมกลับลำมาเดินเหมือนเดิมแบบนี้ แล้วก็หายใจแบบ supercharge แค่นี้เอง มันจะโล่งเลยเหมือนกับอกแล้วมันถูกฉีกไปหมดเลย มันเหมือนกับถูกฉีกคือมันเบาล่ะ โอเคไหมกลไกอัตโนมัติมันจะทำงานได้ตามปกติ นะการที่มันเคยกลิ่นเหม็นเหม็นปาก ต่อไปมันก็จะไม่เหม็น หรือ ถ้ามันจะหอมนะ พิมพ์มาบอกลุงหน่อยนะช้าฟังเสียงลุงด้วยนะเจ้อ โอเคไหมครับ